สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูนะครับเกี่ยวกับของใช้ที่ เป็นชีวิตประจำวันของเราไปแล้วครับก็คือโทรศัพท์นะครับ ก็เป็นที่แน่นอนนะครับว่ามีโทรศัพท์แล้วก็ต้องมีที่ชาร์จ มีหัวชาร์จ มีสายชาร์จแบบนี้นะครับ แต่หลาย ๆ ท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับว่า เอาหัวชาร์จตรงนี้นะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ ไม่ใช่ว่า มีประโยชน์แค่เอาไว้ชาร์จไฟเข้าโทรศัพท์เรานะครับ ก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะไม่รู้วิธีนี้นะครับ ก็คือเราจะนำ เจ้านี่ครับเป็น หัวชาร์จของเรานะครับ เอามาเป็นที่ ตั้งโทรศัพท์เรานะครับ ก็ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ ให้เปลืองเงินนะครับ เพราะยุคสมัยนี้นะครับ ก็สิ่งไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับว่า เราจะตั้งแบบไหนนะครับ นี่ครับเราก็สามารถตั้งได้ครับ โดยที่เราไม่ต้องไป ถือไม่ต้องไปจับให้ปวดเมื่อยนะครับ ปวดแขนนะครับ ถืออยู่นะครับ เราสามารถตั้งไว้แล้วก็สามารถดูได้เลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับที่ธนวัฒน์ Channel นำมาเสนอนะครับ ครับหรือเราจะตั้ง เป็นแนวตั้งครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ที่ เครื่องเล็กๆเบาๆแบบนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับ ครับสำหรับโทรศัพท์เครื่องขนาดนี้นะครับ น้ำหนักเบาแบบนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับ เป็นแนวตั้งนะครับ ครับก็สามารถตั้งแล้วก็ นั่งดูได้โดยที่เราไม่ต้องจับนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ